สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องยูทูบผู้น้องลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินง่ายๆ นะครับ กินเป็นข้าวปุ้นนะครับ หรือว่าขนมจีนนั่นเองนะครับพี่น้อง ชุดละ 20 บาทนะครับพี่น้อง โอ้ย ได้หลายคักหลายแน่ นี่คือแค่เสี้ยวเดียวนะครับนี่ ยังบ่เบิดเด้ครับนี่ นี่คือ 20 บาทนะครับ แล้วก็มีเหลืออีก นี่นะครับ นี่ 20 บาทนะครับ เป็นยายนะครับ ยายเพิ่นขายอยู่ตลาดห้วยเผิ้งนะครับเนาะ ก็เลยซื้อมาพอดี บ่มีเวลาได้เฮ็ดน้ำนะครับ ก็เลยเอาน้ำปลามานำนะครับ มันเป็นชุดนั่นแหละครับ มีน้ำปลา มีน้ำกะทิให้เราเลือกนะครับ นี่มาแซ่บๆ นำกันนะครับ โอ้ อันนี้ปรุงรสพร้อมนะครับเนาะ ปรุงใส่บักพริก ใส่ผงนัวนะครับ ครับ กับแคบหมู แคบหมูเอายางหั่นไว้ยังกรอบคือเก่าอยู่ คักขนาด ว่าสิไปหาซื้อส้มตำ บ่มีร้านเปิดเลยครับ อยากกินส้มตำซะเด้ มื้อนี้โรงเรียนหยุดแล้วครับ นักเรียนกะมาเคลียร์งานส่ง ผู้ใดค้างงานค้างหยังก็เคลียร์งาน ครูกะกรอกเกรด แต่จริงๆ นักเรียนปิดเด้อครับ ครูนี่ปิดเดือนเมษาครับ ครูปิด 3 เมษา น้ำแซ่บๆ ครับ น้ำปลา มากินน้ำขนมจีนน้ำปลา แซ่บ มื้อวานนี่แม่มาจากออสเตรเลียนะครับ เพิ่นกลับมาบ้าน บ้านอยู่กาฬสินธุ์ มาเยี่ยมยามถามข่าว มาเล่นนำนะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะครับ เอาแนวกินมาให้กิน แฮ่งอ้วน แฮ่งเอาแนวกินมาให้กันกินตื่ม <laughs> ยังบ่ทันมีเวลาได้กินอยู่ <laughs> ว่าสิเอาไปสู่หมู่กินเที่ยงมื้อนี้ล่ะครับ เดี๋ยวนี้ก็สิเที่ยงแล้ว ได้กินยามใดน้อ มื้อแลงนี่ครูเพิ่นเลี้ยงอีก เลี้ยงส่งอีกนะครับพี่น้อง อีเวนต์หลายเด้ช่วงนี้ ปานดาราพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นักเรียน ม.6 ว่า น้องหนูติดตามครู ว่าซั่นว่า น้องนางหยี ไอดอล ว่าซั่นว่า <laughs> น่าสิชื่อน้องอะไรเนาะ น้องหยกบ่ครับ ถ้าจำบ่ผิด เอื้อยชื่อหยี น้องก็ต้องหยก มื้อนี้สิเอาของไปฝากอยู่ แซ่บหลายพี่น้อง กินขนมเส้นยามใดนี่ บ่มีบ่แซ่บว่าซั่นไป บ่มีว่าบ่แซ่บ กำลังล้างสต็อก ล้างตู้เย็นแล้วครับ เพราะว่าอาจจะได้เอาตู้เย็นกลับบ้านก่อนนะครับ ก่อนที่นอนสิกลับ ของนอนนี่ รอบเดียวเอากลับบ่เบิดครับพี่น้อง นอกจากเหมา 10 ล้ออย่างเดียว <laughs> ก็เลยว่าสิเอากลับก่อน เพราะว่าอาวเนาะสิกลับบ้าน อาวอยู่กาฬสินธุ์พอดีนะครับ ก็เลยสิให้เพิ่นมาเอาของไปกลับซอย ขออนุญาตกินคักๆ โลดมื้อนี้ครับพี่น้อง เส้นเบิ่งมันทรงมันน่าจะโดน รู้สึกเส้นมันบ่ตอนมันขาดนะ กินโลด ขออนุญาตนะครับ <laughs> ขึ้นโดน ฟ้าวแฮงหลายกัดดากครับ น้ำมันน่ะ ลืม กัดดากก่อนเลย โอ้ คักแท้บัดนี้ครับพี่น้อง น้ำหลาย นัวๆ แบบนี้แหละครับ แซ่บๆ ซดน้ำพร้อมมัน มันบ่เผ็ดคักครับ มันเลยแซ่บ ซดน้ำได้ ธรรมดา แซ่บ ซดน้ำโกกๆ ปานน้ำซุป ซดปานซดน้ำซุป คักขนาด พี่น้องเอ้ย พากันได้หยังกินน้อเนาะ ช่วงนี้กะ คันว่าบ่ค่อยได้อัพคลิปกะขออภัยเด้อครับเด้อพี่น้อง เพราะว่า 11 ถึง 13 นกกะติดงานอีกนะครับ งานเลี้ยง งานเลี้ยงส่งนี่ล่ะครับ แต่ว่ารับรองว่ากลับบ้านไป สิจัดเต็มให้แน่นอนครับ แนวกินก็สิบ้านๆ บางทีก็อาจสิบ่ซ้ำซากปานใดนะครับ <laughs> หรือว่าสิซ้ำก็บ่รู้ แล้วก็สิเปลี่ยนเวลาวิธีการออกกำลังกายใหม่ครับ สิออกกำลังกายก่อนบัดนี้ จั่งกิน หรืออาจจะบ่กินตอนแลง กินตอนเที่ยงจั่งซี้นะครับ เพราะว่าเราอยู่บ้านเรามีเวลาอัดคลิปได้ เพราะว่าเป็นอิสระ เพราะน้องยังสิบ่ไปสอนนะครับ เราสิอ่านหนังสือก่อน สิอ่านหนังสือก่อนจั่งสิไปสอน ถ้าสอบอะนะครับ บ่แม่นสอน สิมีเวลาอัดคลิปแบบเต็มที่อยู่หลายเดือนอยู่คือกัน หลายเดือน โอ้ ลมครับ ลมแรง เมื่อคืนนี้ก็ลมบักคัก เห็นพายุเข้าอยู่พี่น้อง อยู่อำเภอพังโคนนะครับ จังหวัดสกล โอ้ เสียหายบักคักเลยครับ พายุลมแรงคักเมื่อวานนี้ แต่ว่าอยู่กาฬสินธุ์บ่มี มีแต่ลม เมื่อคืนนี้หมอลำก็เล่นสบายคัก แซ่บคักขนาด <laughs> ซดน้ำปานน้ำซุป คักๆ แซ่บ พอแล้วครับ มันแซ่บ เยี่ยมนะครับ ยกนิ้วให้เลยพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่การติดตามช่องยูทูบคุณโนลุยสานพันข้าวเหนียวนะครับ กะฝากติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปากันนะครับเด้อ นะฮะ เอา นะครับ เอาเป็นว่ามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน จั่งพ้อกันใหม่มื้อหน้านะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่บ่ถิ่มกันนะครับ กะมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ซะก่อน สวัสดีครับ